น้อยบ่ขึ้นเยอะได้สาวเขาเนาะ
สบายดีป้าลุง
เฮ็ดอะไรก็เฮ็ดให้มันแม่
มาเด้อมาเบิ่งน้องบอยล้างถ้วย มาดิ
แดดมันมับเลยเด้
อันนั้นตั้งไว้
หามากับ กระตุกมันคือบังแท้ เฮ้ยเดี๋ยวบิ๊กเอามาใส่อันนี้ไว้ นี่มาตั้งใส่กระตุกก็ได้
อันนี้
ไปเปิดหน้ามาเด้อ
ตายแล้ว
ล้างกระตุกไป มาแม่พามาล้างถ้วยนี่ ลุกมาล้าง เอาอี เอาอีค่ะ ลุกมาล้างถ้วยนี่ นอนอยู่พี่นะ อยากฉีดยาบ่คือถามมารุน
มาเจ๊งานหนังนะถึงนี่ นั่งนี่
อีแม่ก็บ่อยู่ บ่มีคนเปิดคลิป พ่อเปิดบ่เป็น
คือบ่เอา
ฮะ
โจ้
บ่เป็นหยังดอก ออกกัน ป๊าดถ้วยบ่ได้ล้างจักมื้อจักมื้อเลย ถ้วยบ่ได้ล้างจักมื้อวะ สามมื้อ เป็นก็สามที่จะ บ่ได้ขึ้นจัง ฮ้อนเลยดิ ฝนก็บ่ตก
ตัวใหญ่ก็ชอบแม่จะสวยใหญ่แม่สวยใหญ่ ตัวน้อยก็ชอบแม่น้อย มันคงออกทั้งหลอกว่า
มาจุ่ม เออไปมาจุ่ม พอดีเบิด มาจุ่มสไลด์คือเก่าคือกันนะคือเก่าแหละก็ซ้ำบ่ได้ละ
เอ้ยมันได้จุ่ม
ว่าเขาเอามาจุ่ม
เรื่องเลยโคตรได้น้อยน้อยเจ้าของข้าวน้อยน้อย ได้น้อยน้อยเจ้า
พระสั่งมาดู เงียบไปสิ เอ้ย เอาจากบาทดูพระ เอามือใส่แล้วเลย เฮ้ย อีพ่อกันยังทันมา เราเอื้อเราสั่งพื้น มีเฮ็ด ปลายายบัวออกมาแต่ ใช่ปะ
สวัสดี
แต่วัด ของเทน ของเขาค่ะ ทีเดียวละ มีตัวเพอ เย้ยมันถือกันนี่แหม่ เปียกไปเลย เด้เดี๋ยวบัวออกมาเลย ระวังแตกอีกที่เก้าสองใบเลยได้มือเดียวเสียสองใบ ที่ทำเสียเงินลดแล้ว มันจะด้วยถวยแล้ว <laughs> เล็กๆเฮ็ดให้แตกลายว่าจะบ่ได้ล้าง <laughs> เฮ็ดให้มันแตกเลย บ่แตกก็ค้อนทุบ จังบ่ได้ล้าง
มาแล้วมาแล้ว
แล้วมาแล้ว เปียก วิ่งไปเวียดนามแน่
ตัวน้ำจะอีกแล้ว
มันโหดเปียกเลย แม่น้องบอยออกมาแต่วัดก็ ยืนใส่เพอเลย บ่ได้เฮ็ดหยังดอกกับเพอ บิ๊กมาไล่ขึ้นแม่มันลายเลยนะ
หาแนวนะไปเรียนใส่บัว
เฮ็ดบัวอยู่นะฮะเด้หาใส่บัว
บ่ได้แล้วแบบ บ่เห็นเอา
ตาสู้
เรื่องตาโคตรตาคม
แล้วเราตามแก ต้องล้าง
เจ็บคอเคียงเคียงน้องหันนะ
บอกให้เกีย
โน่อื่นน้ำลายลงไปยังเจ็บเลย
ได้
เอาสิแล้วล่ะ
เดี๋ยว ได้ยินเราเสียงว่าว
ไก่สีเหลี่ยว
เสียงสวยหลายโหด
ไก่อบยังปะ
แล้วด่าแบบนั้นนะ
เร็วๆเด้อมีออเดอร์เด้อลูก
อ่า
มือ
ยังบ่แล้วอยู่ละ
คุณยายบอกแล้วนะ
เดี๋ยว มันลักไล่มา เรือจะให้นะ ละ เรือจะให้
อะไร ไม่อะ
ว้า
ไม่ใหญ่เลย
เอ้ย บอกแป๊บเดียวไง เดี๋ยวนี่เอ้ยนี่มีห้องแล้วลงซอย
เยอะ
เยอะ
เยอะอันนี้ก็สวยว่ะอีกเยอะ
ฟันเอา ของกูยังไม่แล้วเลย
แล้วได้นะ
นะเลือกแต่บ่วงกับตัวซ้ำไป สี่ พ่อพี่นานลงมาทำไม แล้วคือมันซิ่งเลยวะรถไทยเนี่ย เออ
จริงโลด
เห็นแล้วว่าเนาะ รถไทยซิ่งเหรอนะ เปิดน้ำมาใส่เพื่อน ใส่ลาย ใส่ปลาไปให้มันอ่าน
เปิดหน้ากระจับจับเก่า ก็ชื่อมัน ขึ้นก็ห้องว่าเปีย
มันจะบอกแห้งเนาะ
แล้ว ฮะ เอาแล้ว แลกในกระเป๋าพุ่น
อ่ะ เอาละเอาละ
กระโตกตัวลุ่มท่านล่าง
เรื่องใช้อย่างตุ๊กเลย โอ้ก็เดี๋ยว
โอ้แหบคอ พี่น้ำพี่น้ำ พี่น้ำ ไปไปบิ๊กวันนี้กระโตกเนี่ย
บ่ต้องแพงกับบ่ต้องคนกับว่าคือเฮานี่บ่ต้องคนกับว่าผู้ไทย
ยังน้อยๆนึงเนาะ
สวัสดีครับพี่น้อง พบมาพอกันละค่ะยังมีชีวิตอยู่เด้อค่ะยังบ่ตายเด้อค่ะ
อุ้ย
เมื่อยเด้
คืน บ่าว
ผู้บ่าวมาจอบค่ะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ผู้บ่าวมาจอบโอ้ยแต่ข้าว่าอัน บ่สบายแล้วก็มาแล้วค่ะผู้บ่าวก็ได้
เราล่ออยู่แล้ว
เรา
เอาเราสวัสดีไหมหลวง
เออสวัสดีมีหลวงอีกแล้ว
โอ้ยตัวเองพอดีไปใส่เละ มันมาสบายดีเลย สบายดีสบายดี
บ่ได้ดำหน้าบ่มื้อนี้นะ
บอลมืดน้
บ่เถอะ
มาออกมาเก็บหัวออกมาถาม
นั่งถามหมอพี่น้องเอ้ย <coughs> ให้หมอมาเข้าน้ำเกลือให้มื้อนี้บ่ไหวเมื่อยแฮง กินแต่เกลือแร่นี่ก็เอามากินนะบ่ติล่ะขนมน่ะ
เอา
อ๋อผู้บ่าวซื้อขนมให้พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ ผู้บ่าวก็ใจดีใจดีพุ่นซื้อขนมให้
นี่ขนม
นี่ขนมนี่
มาจอบบ่
บ่มาลินซื้อ
บ่มาลิ้นซื่อๆ โอ้เพิ่นมาจอบแล้วมาลิ้นซื่อบ่ติ ขอบใจเด้อที่มาเล่นนำ
มาลินซื้อ
บ่ได้ดำนาเลยมาเล่นบ่
เออ
มานั่งหน่อยไหมล่ะ
ฮะ
นั่งหน่อยไหม
ไม่ได้เดี๋ยวเราจะหูจับสถานที่อยู่บ่
ไป
เอานั่นแหละ
มาลานะ
เออ ใช่ใช่
รับไปปักจ้อมื้อนี่นางสี
สี
ปลาซีนนะ
หมดแล้ว
เขายกเลิกแล้ว
เบิดแล้วค่ะ เบิดแต่เช้าแล้วก็มื้อนี้ มื้ออื่นจังกิน
เบิดแล้ว สั่งซ่าโพด
เออ แม่มาเอาปลากระป๋องกระป๋องเต้มาม่า
น่าเอาขนมมาให้ละเมื่อไปไว้ล่ะ ผู้บ่าวก็เออ
มาเลยซื้อ
แล้วแต่อารมณ์นะคะ
เดี๋ยวทีนี้ปิดกล้อง ฮัลโหล สบายดี เปิดกล้องอะล้วงสบายดีไหม โอ้หาผู้อื่นมาสบายดีอยู่ ตัวเองมาสบายดี
เผ็ดเด้
กูไปนอนถ่าหมอจะเตียงกูจะนอนหมอมา
มานี่ มานอนกับแม่มึงนี่ เป็นโลดนี่ มาเป็นนำกันนี่
เป็นยังไง
เจ็บคอ ลูกเจ็บคอ แม่เจ็บท้อง
จะอยากเป็นนะบิ๊ก อย่าลื่นบ่ เขาก็อาบน้ำแล้ว นางซีกับเขาก็ไป นางซีไปปักซองนะ
เดี๋ยวครับ เดี๋ยว
มันจะเขาตากดกึกวึกโพดโพ
ไม่ได้ ไม่ได้ เดี๋ยว เดี๋ยว ไม่ได้ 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 ไม่ได้
<laughs> กินบ่เบิด
ตัวน้ำ
ก็กิน เฮ็ดคอบ่กิน จักหน่อยหมอก็มา โทรหาแล้วล่ะ
ก็คุณและอ้อมไปนะคงตื้อว่าฟองคา นะพวกนะครับ
เขาอยู่มาพวกนะ
ไปเรื่อยๆนะเขาฝัง ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแล้ววะเพื่อมากับมืออื่นเศร้า
น้ำเย็นอยู่บ่
บอก
ผมน้ำแข็งมาจำตัวใส่
ไอ้เหยือกอันนี้น่ะน้ำเย็น
แดดมันฮ้อนเลยบ่เย็น
โอ้
มาเติมน้ำใช่ไหมครับ
ฮะ
มาเติมน้ำจากประเทศน้ำแข็ง
ห้ามใครใครรู้
เออเด้
โอ้ย
ขี่รถขึ้นใหม่ๆก็จะเมื่อย
หาย
ในวัดดกดก วัดบ้านเฮาน่ะ เมื่อเช้านี่ก็พอกมาตัดเอากันน้อยนึง
ย่านบาปแล้วพ่อ
บอกว่า
นี่หยัง
เนี่ย
อุ้ยว่ะเดี๋ยวว่าบ่มีผู้ตัดว่าสิให้พ่อบ่หามมาตัดกับลูกชายอุ้ยจะได้ก็มาเอาเร็วแล้วว่ะ
อาจารย์เราแหละ ไม่ไป
ทางเดินวัดเลย
ย่านบาป
ที่บาทเนี่ยเขาก็ดีจะว่าไปตัดอันงานวัดมันแป่น
เดี๋ยวสิบาปเอาของวัดนะวิ เอาของวัดบาปไหน
น้องเอ้ยจับนี่อี
เอ้ยโอ้วะอ้าว
บ่เว้าเลยพ่อใหญ่แล้วว่าสิโทรบอกให้ทาง ระวังจะมาคิดถึง
นางงามมาอ้าวนะ อารมณ์นี่ ไม่เหรอ
แล้วโทรบอกไม่ถึงว่าตัดอะไรไม่ต้องมาตัด
เออ บอกเลยแหละแล้วว่า
ไปสิหับตัดให้ดอกหญ้าในบ้านนะ แล้วมันยาวนะ
ตัดเอาเลยแหละ
เอาสวัสดีป้าลุงหน่อย
ก็สิยาก
เจ้าก็เอาเนี่ยพอตอกตอก ตอกนั่นนะ
มาสวัสดีป้าลุงกัน
ตอกยางตัวแบบขาวๆเด้นะ
บางเอ้ยลวกบางเอ้ยเอาไม้ลงเด้อ
มาจ้างบอลนะเด้
สวัสดีป้าลุงก่อน
ซื้อพวกตอก
ฟังลุง
ซื้อมาแล้วมา
กินกิน โอ้ยเฮีย โอ้ยเฮียเฮียเฮีย โอ้ยพี่พี่ไปพี่
เอาไปตั้งพวงไปทางนั้นที่ทางรถนะ
มา พี่มาพี่ นั่นแหละแล้วเขาบอกอวดไปใช่กันเนี้ย
เอาไว้นั่นแหละแอบพวกแล่นนะ
เอาไว้จะกินลาย
ว่า เออเออ
ทางนี้
เออนั่นแหละนั่งรถ นั่งหันแล้ว
แม่ผมไปผมยกกล้องจะถ่ายเอาบ่อยเพื่อกินละคร
เห็น
พูดบ่อยๆเขาเอามันไหม้ลง
เขาหลักไม้อยู่หน้าโคโอ้ยพี่น้องเอ้ย
คนบ่อยู่เขาลักบ่ คนบ่อยู่เขาก็ไปลักไม่เอาพี่น้องเอ้ย
เรือเขาเอาแล้วนี่นะไปเห็นพอดี
เขาเอาไปบ่ทันเบิด พระเจ้าอยู่หม่องนึงนะอยู่หม่องนึงเฮ้ย จิ๊บบิ๊ก ย่างไปเอาหน่อยให้แม่ไป ทุกเกลือแร่เด้อในหม่องนอนน่ะบ่นอนแม่น่ะ ในข้างมัน ช่องขาวๆไปเอาไป เอามาซอกซองเด้อ
เจ็บหัวคือกันไข่คือกันไปย่างไป
บ่
แล้วพามันไปย่างนะ
เลยฟ้ามันไปยาก
ไปง่ายนะ
ใส่มันก็ได้เลยฟ้ามันยากมาซ่า
ไอ้เบื้อง
ให้บิ๊กไว้ แว่นก็จะไม่เตะอย่างเงี้ยโอ้ย แม่ลืมกินยาเลยเด้ ลืมกินยาเลยเด้
มือนะฮะมือ
เบื่อ
เบิ่งแล้วก็ทิ่มมาขยะเด้อ ทิ่มใส่ทางขยะไว้เด้อ
กะบอกเปื้อ
โอ้ยมา รอหมอมาครับพี่น้องเอ้ยจักหน่อยหมอก็มาดอกค่ะ
นี่นี่นี่
อันใด
เบิ้ง
เออเบิ่ง
นี่
เป็นหยัง เจ็บคอบ่เจ็บคอคือกัน โอ้ยป้าก็เจ็บคอไป หาหมอมาจัง คลิปนี้ก็สิฝากไว้ซ้ำนี้เลยเด้อพี่น้องเด้อถ้าเบิ่ง
ปลาบัวเบิ้งปลาบัวเบิ้ง
ถ้าหมอมาอีกก่อนค่ะจะอัปเดตให้เบิ่งใหม่เด้อค่ะ
ละ
วันนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ละค่ะ
วนเห็ดดู
ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้า